เปิดหนังสือในหน้า 45 นะคะ วันนี้เราจะวิเคราะห์วรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรจะเป็นการวิเคราะห์ตัวละครนะคะ ตัวละครตัวแรกนะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยผู้หลงรักสามีมากกว่าลูกนะคะ เขาบอกว่านางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่รักผัวมากกว่าลูกของตัวเอง นางเนี่ยไม่สนใจเลี้ยงดูไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยเท่าที่ควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระอภัยมณีซึ่งเป็นพ่อ สังเกตได้จากบทประพันธ์ที่บอกว่าเฝ้าเลี้ยงลูกผูกเปลแล้วเหช้า ใครเป็นคนเลี้ยงลูกสามีค่ะ พระอภัย สอนให้เจ้าเป่าปีมีวิชาใครสอนก็พระอภัยอีก เพลงศาสตราสารพัดหัดชำนาญ เพลงเป่าปีที่เป็นอาวุธต่างๆ พระอภัยก็เป็นคนสอน ดังนั้นไอ้เจ้าสินสมุทรจึงผูกพันกับพ่อมากกว่าแม่ เพราะพระอภัยเลี้ยงดูไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลย อีกอย่างหนึ่งพระอภัยมณีไม่ดุไม่ได้ขู่เหมือนผีเสื้อสมุทรทำนะคะ ตัวอย่างเช่น ฝ่ายกุมารสินสมุทรสุดสวาทไม่ห่างบาทบิดาอัจฉาใส ความรักพ่อยิ่งกว่าแม่มาแต่ไรด้วยมิได้ขู่เข็นเช่นมารดา ก็พ่อไม่ได้ขู่ไม่ได้ดุเหมือนแม่ ลูกก็เลยรักพ่อมากกว่าแม่ทั้งยังใกล้ชิดมากกว่านะคะ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่านางผีเสื้อสมุทรเนี่ยไม่ผูกพันกับลูก เมื่อมันไม่ผูกพัน นะคะ ไอ้เจ้าสินสมุทรจะรักไหมก็ไม่รักนะคะ รักเหมือนกันในฐานะแม่แต่ว่าไม่ผูกพันเท่าพระอภัยมณี ในหน้าต่อมาในหน้า 46 ลูก จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ ตอนที่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยติดตามพระอภัยมณีมา ไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยก็อาสาพ่อว่าพ่อเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไป หลอกล่อแม่เนี่ยให้หนีไปให้ไปตามทางอื่นนะ จะได้ไกลจากพ่อพ่อจะได้มีเวลาหนีไป เพื่อจะได้ให้ครอบครัวของเงือกเนี่ยพาพ่อไปได้อย่างปลอดภัย ในตอนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสินสมุทรเนี่ยเข้าข้างพ่อได้อย่างชัดเจนนะคะ ผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ไม่ได้มีความรักใคร่ผูกพันกับสินสมุทรมากนัก เมื่อรู้ว่าไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยหลอกตัวเองให้ห่างจากพระอภัยไปเรื่อยๆ นางก็แค้นลูกของตัวเองด้วยซ้ำและนางยังบอกว่าถ้าจับได้นะ จะหักคอเสียให้ตายเมื่อภายหลัง จะจับหักคอกินเหมือนชิ้นหมูเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อสินสมุทรเนี่ยไม่หลงกลทำตามนางก็โกรธแค้นแล้วก็ไล่ตีไอ้เจ้าสินสมุทรอุตลุดวุ่นวายอยู่ในท้องทะเล ถ้าหนูสังเกตตรงนี้นี่เป็นแม่ลูกนะแต่แม่เนี่ยจะหลอกให้ลูกพาไปหาพ่อถ้าเจอพ่อสุดท้ายแม่ก็จะฆ่าลูกถึงแม้จะพูดด้วยอารมณ์โกรธก็ตามนะคะ ตรงนี้ก็นางผีเสื้อสมุทรรู้สึกว่าจะรักผัวมากกว่าลูกของตัวเอง เนี่ยค่ะจากบทประพันธ์บทนี้นะคะนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยโกรธมาก แล้วนางก็บอกว่าจะจับไว้ให้พาไปหาพ่อแล้วหักคอเสียให้ตายเมื่อภายหลังโกรธตวาดผาดเสียงสำเนียงดังน้อยหรือยังโยกเยกเด็กเกเรจะจับได้เมื่อจับได้แล้วเนี่ยจะพาไป พอเจอพระอภัยเรียบร้อยจะฆ่าเสียนะคะเมื่อไอ้เจ้าสินสมุทรไม่ยอมก็ตีอุตลุดไปหมดนะคะ ลักษณะเช่นนี้ต่างจากนางผีเสื้อสมุทรเนี่ย อ้อนวอนพระอภัยมณีให้ยอมกลับไปกับตัวเองดังเดิมนางพูดกับพระอภัยมณีพูดจาดีมากไม่มีคำคูไม่มีคำดุเหมือนพูดกับลูกของตัวเองเลยความแตกต่างกันนะคะ ดูตัวอย่างค่ะนิจจาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ชื่นทุกวันคืนค่ำเช้าไม่เศร้าหมองจนมีลูกปลูกเลี้ยงเคียงประคองมิให้ข้องเคืองขัดพระอัจฉา ถึงอารมณ์ของตัวเองจะโกรธนางก็พูดจาดีๆกับผัว แต่พูดกับลูกเนี่ยพูดไม่ดีเลยขู่นะคะพระอภัยไม่มีขู่นะคะพูดดีทุกตอนเลยถ้าหนูสังเกตในตอนนี้นะคะ ด้วยเหตุที่นางเนี่ยไม่สามารถผูกใจลูกของตัวเองไว้ได้ลูกของตัวเองก็เลยไม่ได้ผูกพันถึงจะรักบ้างแต่ก็เป็นความรักระหว่างแม่กับลูกผูกพันแค่นั้นแต่ไม่ได้ผูกพันที่อยากจะอยู่ด้วยกับแม่ เมื่อไอ้เจ้าสินสมุทรถูกตีเนี่ยก็กลัวไม่กล้าเข้าใกล้แม่อีกเลยเมื่อแม่บอกว่าเอ้ยมาหาแม่หน่อยเดี๋ยวแม่จะกอดนะไอ้เจ้าสินสมุทรก็ไม่กล้าเข้าหา นะคะเพราะมันไม่มีความผูกพันกัน ในหน้า47ลูก สังเกตบทนี้สินสมุทรรักเหมือนกันรักว่าเป็นแม่แต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะสินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลจึงกราบกรานมารดาแล้วว่าไปจะเข้าใกล้ทูลหัวลูกกลัวนักจะเข้าใกล้แม่หนูก็กลัวทำไมล่ะเมื่อวานนี้ตีข้าน้อยไปหรือเมื่อวานเนี้ยแม่ยังไล่ตีอยู่เลยตอนเนี้ยหนูก็เจ็บหนูก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรอกนะคะ ย่อหน้าต่อมาลูกในหน้า47แม้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะรักใคร่พระอภัยมณีมากเพียงใดหรือยอมทำทุกอย่างเพื่อให้พระอภัยมณีเนี่ยเป็นสามีของตนเองต่อไปอยู่ร่วมกับตัวเองต่อไปแต่ความรักของนางเนี่ยไม่สามารถมัดใจพระอภัยมณีไว้ได้ เพราะพระอภัยมณีไม่มีความสุขในชีวิตคู่มีแต่นางยักษ์เท่านั้นที่สุขอยู่ฝ่ายเดียว ในที่สุดนางก็ต้องเสียใจ เพราะพระอภัยสุดท้ายก็ต้องหนีไปตรงนี้นะคะคือแก่นของเรื่องลูกหนูทำไฮไลท์ไว้เลยนะคะตรงนี้คือแก่นของเรื่องก็คือ ความรักเนี่ยมันต้องเกิดจากคนสองคนถ้ามันเกิดจากคนคนเดียวที่พยายามสุดท้ายความพยายามมัน ต่อให้ทำดีแค่ไหนคนที่เขาไม่เห็นค่าคนที่เขาไม่ได้ต้องการอ่ะ มัน ทำดีที่สุดเขาก็ไม่รักอะลูกแต่คนที่เขารักอ่ะไม่ทำอะไรเลยเขาก็รักนะคะอันนี้ก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ต่อไปค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ พี่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์เป็นคำพูดของใคร ของพระอภัยมณีนะคะพี่เนี่ยเป็นคนแต่น้องอ่ะเป็นยักษ์นะคะสาเหตุที่พระอภัยมณีบอกนางยักษ์ไปแบบนี้ก็คือเหมือน พยายามรักษาน้ำใจอยู่ว่าเนี่ยเราเนี่ย มันคนละเผ่าพันธุ์กันนะเรารักกันไม่ได้หรอกแต่จริงๆแล้วพระอภัยต่อให้นางยักษ์เป็นคนพระอภัยมณีก็ไม่รักนะคะด้วยเหตุที่พระอภัยมณีเนี่ยถูกบังคับขืนใจให้ จำเป็นจะต้องมาอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรโดยที่ไม่เคยมีความรักกันมาก่อนทำให้พระอภัยมณีเนี่ยไม่มีความผูกพัน พระอภัยมณีก็เลยอธิบายแก่นางผีเสื้อสมุทรว่า เราเนี่ยมันคนละเผ่าพันธุ์กันนะไม่สมควรใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเพราะพระองค์เนี่ยไม่ชินกับการอยู่ในถ้ำอยากจะกลับไปหาพ่อหาแม่หาศรีสุวรรณซึ่งเป็นน้องชายที่พลัดพรากจากกันมาโดยพระอภัยมณีก็ให้เหตุผลกับนางยักษ์ไปว่า คิดถึงน้องสองชนกที่ปกเกล้าคิดถึงน้องคิดถึงพ่อถึงแม่ คิดถึงแล้วเป็นไงก็เลยต้องหนีออกมาจึงจำร้างห่างห้องให้น้องโกรธพี่ก็เลยหนีออกจากถ้ำจะทำให้น้องโกรธเราเป็นยังไงกันทำไมเราถึงไปด้วยกันไม่ได้ถ้าพี่พาน้องไปได้ก็อยากจะพาไปแต่นี่จนใจด้วยนางต่างตระกูลพี่มนุษย์สุดสวัสดิ์เป็นชาติยักษ์เนี่ยค่ะคือเหตุผลแต่จริงๆแล้วก็คือไม่รักนั่นเอง ต่อไปในหน้า48ค่ะ48มันจะมีตอนหนึ่งที่พระอภัยมณีเนี่ย เสียสละนะคะเขาก็วิเคราะห์จากตอนนี้ว่าพระอภัยมณีมีความเสียสละชีวิตของตัวเอง ตอนไหนล่ะ ยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อผู้อื่นในตอนที่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยตามมาทัน แล้ว เงือกเฒ่าก็บอกว่า เราทุกคนน่ะไม่น่าจะรอดกันหรอกถ้านางยักษ์ตามมาทัน ในที่แห่งนี้พระอภัยเมื่อได้ฟังเงือกเฒ่าพูดดังนั้นพระอภัยก็บอกว่าเงือกเฒ่าท่านเนี่ยส่งเราไว้ที่เกาะข้างหน้านี้เนาะแล้วท่านก็รีบหนีไปนะ แล้วก็สั่งหันไปสั่งไอ้เจ้าสินสมุทรว่าถ้าแม่มารับกลับนะลูกก็ไปกับแม่พร้อมทั้งสั่งลาสินสมุทรเป็นการลาตาย แสดงให้เห็นว่าพระอภัยเนี่ยคิดว่าถ้านางผีเสื้อสมุทรได้ตัวของตัวเองไปแล้วนางผีเสื้อสมุทรจะเลิกตามคนอื่นจะไม่ทำร้ายคนอื่นการกระทำของพระอภัยเนี่ยเท่ากับว่ายอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้เงือกและครอบครัวสินสมุทรเนี่ยได้หนีรอดไปนะคะก็สุดท้ายก็คือถ้ามันหนีไม่รอดตัวเองก็ยอมตายซะจะได้จบๆไป นี่ก็คือตอนที่พระอภัยมณีเสียสละถ้าครูเอาข้อสอบถ้าครูเอาข้อความนี้ไปถามว่า พระอภัยมณีเป็นคนอย่างไรก็ตอบว่าพระอภัยมณีมีความเสียสละนะคะสังเกตจากได้ตอนนี้ตัวสีแดงลูก จะไปไหนไม่พ้นผีเสื้อน้ำวิบากกรรมก็จะสู้อยู่เป็นผีท่านส่งเราเข้าที่เกาะละเมาะนี้แล้วรีบหนีไปในน้ำแต่ลำพังส่งเราแค่นี้แหละท่านหนีไปเถอะแล้วก็สั่งไอ้เจ้าสินสมุทรว่าถ้าแม่มารับก็กลับหลังกลับไปกับแม่นะคะ ต่อไปมาดูไอ้เจ้าสินสมุทรซิในหน้า48ลูกสินสมุทรมันเป็นยังไง สินสมุทรเนี่ย ยึดติดร่างลวงของแม่ค่ะชอบผู้หญิงสวย พอเห็นแม่หน้าตาอัปรักษ์เนี่ยก็รับไม่ได้นี่ไม่ใช่แม่ฉันเพราะยึดติดร่างลวง แต่ไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยก็สืบทอดพันธุกรรมจากพ่อและแม่มาเป๊ะๆเลยนะคะตัวละครสินสมุทรเนี่ยเป็นตัวละครที่สุนทรภู่สร้างขึ้น นอกจากจะเกิดจากความคิดสร้างสรรค์แล้วยังเป็นความคิดในเชิงวิทยาศาสตร์ค่ะขีดเส้นใต้ไว้ค่ะโดยสืบทอดลักษณะเด่นทางพันธุกรรมของพ่อแม่ได้อย่างน่าสนใจก็คือมีหน้าเหมือนพ่อพันธุกรรมจากพ่อมานะคะได้รับยีนหล่อจากพ่อดวงตาสีแดง มีเขี้ยวมีกำลังเหมือนช้างนี่ก็คือเป็นยีนของแม่ นะคะดังคำประพันธ์ต่อไปนี้ดูในหนังสือเองเนาะ นอกจากนี้ไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยยังมีผมหยิกเหมือนยักษ์ด้วย ในตอนที่เราเรียนไม่ได้กล่าวถึงลักษณะของสินสมุทรว่าผมหยิกเนาะแต่มันจะมีตอนอื่น ที่นางสุวรรณมาลีเนี่ย เรือแตกแล้วก็มาแวะอาศัยอยู่กับท่านโยคีที่เกาะแก้วพิสดารนางเนี่ยเห็นไอ้เจ้าสินสมุทรนะคะนางก็ตั้งก็ข้อสังเกตว่าเฮ้ยมันหน้าตาดีนะเสียอยู่อย่างเดียวผมหยิกไปหน่อยนะคะดูผิวพักลักษณะก็น่าชมเสียแต่ผมหยิกนักเหมือนยักษ์มานางก็เปรียบเทียบโอ้ยผิวพรรณหน้าตาเนี่ยดีเสียอย่างเดียวเนี่ยผมหยิกเหมือนยักษ์เหมือนมารเลย นะคะ ในหน้า49ค่ะ ในหน้า49ตรงนี้ เป็นข้อความที่แสดงให้เห็นว่าสินสมุทรเนี่ย ชอบผู้หญิงสวยแล้วก็รับไม่ได้ที่แม่ของตัวเองกลายเป็นยักษ์นะคะก็คือยึดติดร่างลวงของแม่ นับตั้งแต่สินสมุทรเกิดมาเนี่ยก็เคยชินกับรูปร่างหน้าตาสวยงามอย่างมนุษย์ของนางผีเสื้อสมุทรผู้เป็นแม่ ด้วยแม่เนี่ยแปลงเป็นหญิงงามตลอดเวลาเพื่อให้พระอภัยไม่หวาดกลัวเมื่อสินสมุทรได้เห็นร่างที่แท้จริงของแม่ในขณะที่ติดตามพ่อไปเนี่ยสินสมุทรก็ประหลาดใจแล้วก็รับไม่ได้นะคะ อย่างตัวอย่างในตอนที่เราเรียนที่สินสมุทรเนี่ย หยุดอยู่ดูนางยักษ์เห็นผิดพักมารดาน่าสงสัยไม่เหมือนแม่เลยด้วยเห็นแม่แต่รูปนิมิตไว้สงสัยใจออกขวางกลางคงคากระโดดไปขวางกลางน้ำแล้วก็ร้องถามไปตามภาษาเด็กว่านี่สัตว์บกหรือสัตว์น้ำทำไมตัวดำปิดปีทำไมตามเรามาโครงครามแบบนี้จะมาเล่นงานอะไรฉันนะคะสินสมุทรก็ร้องถามไป โดยที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นแม่ของตัวเองนะคะ ด้วยเหตุที่ยึดติดร่างงามซึ่งเป็นร่างลวงของแม่ทำให้สินสมุทรเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับแม่รู้สึกอับอายที่แม่เนี่ยกลายเป็นคนอัปลักษณ์กลายเป็นคนไม่สวยกลายเป็นยักษ์มันจะมีข้อความหนึ่งที่บอกว่า ดูรูปร่างอย่างเปรตสมเพศใจช่างกระไรราศีไม่มีงามแม่เนี่ยรูปร่างเหมือนเปรต ไม่มีสง่าราศีเอาซะเลยรู้สึกผิดหวังค่ะ เวลาต่อมาเมื่อหนีมาอยู่เกาะแก้วพิสดารแล้วเจอนางสุวรรณมาลีเนี่ยเห็นนางสุวรรณมาลีสวยค่ะจึงขอให้นางเนี่ยเป็นแม่ของตัวเองได้ไหมอยากได้แม่สวยๆเพื่อชดเชยความรู้สึกผิดหวังของตัวเองค่ะ สินสมุทรพูดจาประสาซื่อลูกนี้หรือจะไม่รักอย่าพักถามอยากจะใคร่ได้แม่ที่รูปงามพึ่งสมความปรารถนาเวลานี้สินสมุทรบอกว่าเนี่ยหนูว่ารักแม่นะแม่ในที่นี้คือนางสุวรรณมาลีอยากจะได้แม่เนี่ยที่สวยๆแบบเนี้ยเพิ่งจะเจอแม่สวยเนี่ยอยากได้จริงๆเลยนะคะ จะหาไหนได้เหมือนพระรูปโฉมหาที่ไหนไม่มีแล้วงามประโลมล้ำฟ้าในราศีแม้นหาคู่สู้ได้ฉันให้ตี จริงนะจ๋า ฟ้าผีเถิดมารดา เขาก็บอกว่าหาที่ไหนมาเทียบเท่านางสุวรรณมาลีสวยกว่านี้ไม่มีแล้วขอคนนี้แหละเป็นแม่ของฉันเถอะนะคะไอ้เจ้าสินสมุทรนี้ก็ปากหวานนะคะไปชมเขาว่าสวยเพราะอยากได้เขาเป็นแม่ อันนี้ไม่ได้อยู่ในบทเรียนนะคะแต่ยกตัวอย่างมาเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยสินสมุทรเนี่ยชอบคนสวย รู้สึกไม่ชอบไม่รักแม่ของตัวเองเพราะแม่ไม่สวย แล้วก็จะมีอีกตอนหนึ่งนะคะไม่ได้อยู่ในบทเรียน สินสมุทรบรรยายความอัปลักษณ์ของนางผีเสื้อสมุทรโดยเปรียบเทียบกับนางสุวรรณมาลีนี่ร้ายกาจมากเลยนะคะอันนี้แม่แท้ๆแต่ชอบแม่สวยๆที่ไม่ใช่แม่แท้ๆของตัวเองค่ะ กุมาราว่าที่นี่ไม่มีเท่า โตกว่าลำสำเภาเป็นไหนๆชื่อผีเสื้อเนื้อหนังรังขี้ใครทั้งสูงใหญ่เขี้ยวยาวราวสักวาไอ้เจ้าสินสมุทรบอกว่านางผีเสื้อสมุทรนะตัวโตใหญ่กว่าเรือสำเภาเป็นไหนๆเลยนางชื่อว่านางผีเสื้อ เนื้อตัวมีแต่ขี้ไคลไปหมดตัวสูงใหญ่มีเขี้ยวยาวเป็นวาเลยไม่นึกรักสักนิดจึงคิดหนีไม่รักหรอกก็เลยหนีมา แม่เดี๋ยวนี้แลลูกรักเป็นหนักหนาแต่แม่ที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยคือนางสุวรรณมาลีเนี่ยรักจริงๆเลยสมกับองค์ทรงฤทธิ์พระบิดาเหมาะสมกับพ่อของฉันที่สุด ได้งามหน้าลูกแก้วแล้วคราวนี้สมหวังลูกแล้วคราวนี้อยากได้แม่สวยๆนะคะก็พยายามเชียร์ให้พ่อเนี่ยจีบนางสุวรรณมาลีนะคะตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าสินสมุทรเนี่ยยึดติดร่างลวงของแม่ชอบคนสวยเจ้าชู้แต่เด็กเลยนะคะ ต่อมาในหน้า50ค่ะ50ค่ะ ความเสียสละของเงือกเฒ่านอกจากพระอภัยมณีเนี่ยจะเสียสละแล้วนะคะเงือกเฒ่าทั้งสองเสียสละยิ่งกว่าพระอภัยมณีไปอีก เงือกเฒ่าทั้งคู่เนี่ยนะคะเสียสละยังไงก็คือยอมสละชีวิตของตัวเอง นะคะเพื่อ ให้ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ย ไม่สามารถตามพระอภัยมณีได้ทัน แล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยพาไปถึงที่หมายได้ถึงแม้นางยักษ์จะตะคอกถามยังไงทั้งสองก็ไม่ยอมบอกความจริงแถมยังมีกลอุบายหลอกล่อต่างๆนานาเพื่อให้นางยักษ์เนี่ยห่างจากพระอภัยไปอีกนะคะในตัวอย่างในตอนนี้ค่ะ เงือกทั้งสองเงือกเสือกกายหมายไม่รอดรู้ตัวว่าตัวเองไม่รอดแล้วก็เลยตั้งใจ จึงกล่าวแกล้งแซงเสด้วยเล่ห์กลมีอุบายไปว่าข้าจะพาไปนะจงกลับหลังก็คือย้อนกลับมาถ้าไม่เหมือนคำที่เราพูดนะจงเข็นฆ่าให้เราม้วยไปด้วยกันฆ่าเราให้ตายได้เลยเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันค่ะแล้วเงือกก็เสียสละเวลาของตัวเองพูดรำพันไปนะคะจนนางยักษ์เนี่ยฆ่าทั้งสองเงือกตายบทนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เงือกเฒ่าเนี่ยเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันเพื่อหลอกให้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยหลงเชื่อและตามไปผิดทิศทางทำให้นางเนี่ยเสียเวลาไปครึ่งค่อนวันเมื่อรู้ความจริงก็โกรธแล้วก็ฉีกร่างของทั้งสองกินด้วยความแค้นใจตรงนี้ก็มีข้อสังเกตที่สุนทรภู่บรรยายว่าหักขาฉีกสองแขนการใช้คำว่าหักขาเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าปกติเนี่ยเงือกเนี่ยไม่มีขา เป็นท่อนล่างก็คือเป็นหางปลาสุนทรภู่ก็คงน่าจะสื่อความหมายหักขาหักแขนก็ เหมือนเปรียบท่อนล่างของเงือกเนี่ยเหมือนขาของคน นะคะ ตรงนี้ก็คือเงือกเฒ่ามีความเสียสละยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยพระอภัยมณีค่ะ ต่อมาตัวละครตัวต่อมา ก็คือ ท่านฤาษีแห่งเกาะแก้วพิสดารท่านฤาษีก็มีความเมตตาค่ะ ถ้าพระอภัยมณีไม่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านฤาษีมายืนอยู่ที่ชายหาดแล้วก็ขู่ ร่ายคาถาขู่นางผีเสื้อสมุทรให้กลัวพระอภัยมณีก็อาจจะถูกนางยักษ์จับตัวกลับไปแล้วอีกอย่างหนึ่งการหนีของพระอภัยเนี่ยมันฉิวเฉียดมากเลยเมื่อถึงที่ผีเสื้อก็ถึงด้วย ดูตัวอย่างบทนี้นะคะ เมื่อถึงที่เข้าถึงที่ผีเสื้อก็ถึงด้วยก็คือต่างคนต่างถึงกระชั้นฉวยผิดเสือกเกลือกเข้าตื้นนางก็กระชั้นเข้ามากระชั้นชิดเลยแล้วก็ฉวยเกือบจะถูกพระอภัยเกือบจับได้พระอภัยแล้วแต่ที่จับไม่ได้เพราะว่า พอโยคีมีคาถาลงมายืน ผีเสื้อตื่นตัวสั่นขยันยั้งพอโยคีมายืนอยู่ที่ชายหาดไร่มนต์คาถานางผีเสื้อสมุทรกลัวค่ะทั้งที่นางมีโอกาสที่จะจับพระอภัยมณีกลับไปได้แล้ว ถ้าโยคีไม่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ถูกจับไปแล้วนะคะตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าโยคีเนี่ยเป็นคนมีเมตตารู้จัก ช่วยเหลือคนอื่นถ้าพระอภัยมณีไม่ได้รับความช่วยเหลือตรงนี้ก็อาจจะถูกจับไป อีกตอนหนึ่งก็คือท่านโยคีเนี่ยก็บอกให้พระอภัยมณีเนี่ยอยู่ที่สำนักของตัวเองไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะตัวเองเนี่ยเสกมนต์คาถาไว้หมดแล้วก็คือมีความเมตตาที่จะให้ทุกคนอาศัยอยู่ในสำนักของตัวเองนะคะเพราะความช่วยเหลือของท่าน ฤาษีหรือท่านโยคีเนี่ยทำให้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยไม่อาจนำตัวพระอภัยมณีเนี่ยกลับไปได้นางเนี่ยบริพาทคำนี้น่าสนใจลูกบริพาทบริพาทแปลว่าด่าค่ะนางเนี่ยด่าฤาษีอย่างรุนแรงทำให้ฤาษีเนี่ยโกรธแล้วก็เสกทรายไปถูกนางผีเสื้อสมุทรจนนางเนี่ยต้องหนีลง จากชายหาดลงน้ำหายไป นะคะเนี่ยก็คือแสดงให้เห็นว่าท่านโยคีมีความเมตตานะคะ ตัวละครที่เราวิเคราะห์ไปนะคะมีพระอภัยมณีเสียสละเงือกเฒ่าทั้งสองก็มีความเสียสละท่านโยคีมีความเมตตา นะคะส่วนไอ้เจ้าสินสมุทรเนี่ยก็ พูดถึงในเชิงลักษณะว่ายึดติดร่างลวงของแม่ส่วนพระอภัยก็คือ คนที่เขาไม่รักทำยังไงก็ไม่มีทางที่จะรักได้นะคะนี่เป็นแก่นของเรื่องในตอนนี้นะคะเฉพาะตอนนี้นะลูก เขียนคำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปเล่นเกมบิงโกกันพร้อมหรือยังเตรียมใบเกมบิงโกขึ้นมาลูก